ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุฉบับที่หนึ่งพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พอรุ่งพิลาชัยทาง Facebook พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพาดูแลติดตามในด้านของเส้นทางของพายุรวมถึงแนวโน้มที่จะมีอากาศหนาวเย็นลงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนอีกจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับล่าสุดในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุโคโตะและอากาศหนาวเย็นประเทศไทยตอนบนฉบับที่หนึ่ง มีผลกระทบตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกแปด พายุโซนร้อนกำลังแรงโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสองจุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นบริเวณประเทศเวียดนาม และทะเลจีนใต้ คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วบริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนใต้ โดยพายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย สำหรับประเทศไทยตอนบนในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง และจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ลมกระโชกแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสอง องศา ส่วนภาคใต้ทางตอนบน อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ จากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้น จากอากาศที่แห้งและลมแรง เกษตรกรควรระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและห่างจากฝั่งทะเลอันดามันตอนบน จะมีกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ชาวเรืออ่าวไทยและอันดามัน เดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด สถานการณ์ฝนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ในด้านของปริมาณฝนที่ตกหนักตกแรงจนถึงหนักมากก็จะค่อยๆคลายความแรงลงนะครับแต่ยังคงมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาคือบริเวณอีสานทางตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบน โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะทางตอนบนเฝ้าระวังในด้านของคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกนะครับชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือในช่วงนี้นะครับและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนซึ่งนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้แนวโน้มฝนค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ยังคงมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่บริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูล เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมทั้งอ่าวไทยทั้งภาคใต้และทะเลอันดามันจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมภาคใต้ทางตอนล่างได้เคลื่อนออกห่างจากบริเวณพื้นที่ช่องแคบมะละกานะครับและทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุไซโคลนซินยาวซึ่งพายุลูกนี้เคลื่อนตัวไปทางเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียต่อไป ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มส่วนคลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรืออ่าวไทยและอันดามันขอให้เดินเรือด้วยความระวังนะครับและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนซึ่งนะครับในด้านของเส้นทางของพายุนะครับเดี๋ยวมินจะพามาดูในด้านของเส้นทางพายุโคโตะกันนะครับพายุโซนร้อนโคโตะในขณะนี้นะครับได้ทวีกำลังแรงขึ้นจากพายุดีเปรสชันที่แอดมินได้แจ้งเตือนเมื่อวานนี้บริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ทางตอนกลางซึ่งในขณะนี้นะครับพายุโซนร้อนโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับและจะทวีกำลังแรงขึ้นเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามทางตอนใต้ในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนในช่วงที่มวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณพื้นที่เวียดนามและทะเลจีนใต้ทำให้พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับโดยพายุจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่ก็จะมีการพัดนำในด้านของลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับติดตามการอัปเดตมีอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับเอ็นมินจะพาไปแชร์พิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน ฝนในบริเวณพื้นที่ นราธิวาส สองจุดสอง มิลลิเมตร สุไหงโกลก สองจุดเจ็ด รือเสาะ หนึ่งจุดสอง ตำบลแม่หวาด หนึ่งจุดสี่ บ้านบันนังสตา หนึ่ง สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน ฝนในบริเวณพื้นที่นครศรีธรรมราช หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านสารดาน แปดจุดเจ็ด กระบี่ สามจุดหก ทุ่งใหญ่ หนึ่ง หาดใหญ่ ศูนย์จุดแปด ยะลา สอง ปัตตานี หนึ่ง นราธิวาส หนึ่งจุดหก ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่ง อากาศเย็นลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพปริมณฑลอากาศเย็นลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ตอนล่างของภาคจะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ หกสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ